สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรคำนวณสองตัวล่างเด่นสี่ชุดนะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่เดิมที่ผมจะมาคำนวณไปชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็น สถิติที่สูตรเดิมมาสามงวดติดนะครับก็จะมีมาแบบตรงนะครับ ซึ่งในงวดแรกครับที่ผมทำสถิติไว้เนาะก็จะเป็นในงวดที่ออกเจ็ดแปดนะครับซึ่งในงวดแรกครับส่วนท่านที่สนใจเนาะมาดูกันครับหลักสิบล่างนะครับทำได้เจ็ดกับศูนย์นะครับหลักหน่วยล่างทำได้แปดกับสามนะครับ เป็นสูตรเดินดีนะทั้งสองสูตรนี่จะเป็นแบบปักหลักนะครับ ก็ในสี่ชุดนี้เนาะก็จะมีชุดเจ็ดแปด เจ็ดสาม ศูนย์แปดและชุดศูนย์สามนะครับชุดที่เข้าจะเป็นชุดนี้ครับเจ็ดแปดเนาะ ผลที่ออกคือเจ็ดแปดก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับ ต่อมานะครับในงวดที่สองนะครับ อ่า หลักสิบล่างเนาะในงวดที่สองทำได้หกเก้านะครับหลักหน่วยล่างทำได้ห้ากับศูนย์นะครับซึ่งในงวดที่สองครับ ทำอ่า คู่ชุดนี้ได้เนาะใน จากที่เรานำสิบหน่วยเนาะจากคู่ชุดก็จะเป็นอ่าเก้าอ่าหกห้า หกศูนย์ เก้าห้า เก้าศูนย์นะครับเลขที่ออกคือเก้าศูนย์นะ ก็ในสี่ชุดนี้นะครับจะมี อ่า ชุดที่เข้าก็จะเป็นชุดนี้นะครับเก้าศูนย์นะครับก็เข้าที่ชุดนี้เนาะเก้าศูนย์ จะมีมาแบบนี้นะครับ ถูกเป็นสองงวดครับ ต่อมานะครับสถิติในงวดที่สามที่ผ่านมานะครับถ้าจะเก้าศูนย์ออกเจ็ดเก้าครับเราก็มาดูกันครับหลักสิบล่างนะทำได้สี่กับเจ็ด ส่วนหลักหน่วยล่างทำได้สี่กับเก้า ก็เข้าที่ชุดนี้ครับ เจ็ดเก้าเนาะก็ยังมีมาอยู่ตรงๆนะครับถูกเป็นสามงวดติด อันนี้จะเป็นสถิติเนาะที่สูตร เข้ามานะครับสามงวดติด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะเราก็มาลองคำนวณดูครับก่อนจะไปดูงวดใหม่เนาะ เราก็มาดูครับที่ไปที่มานะ สำหรับสูตรอันนี้นะครับมาดูกันว่าทำได้แบบนี้จริงไหมนะครับ ซึ่งที่ผมทำ สถิติย้อนหลังได้เนาะในงวดแรกนะ ทำได้เจ็ดแปดนะครับเราก็มาดูกันครับ ทีนี้ผมก็จะนำนะผลที่ออก ตั้งแต่ในงวดที่ออกหกศูนย์สามนะครับ ซึ่งผมจะนำผลรางวัลที่หนึ่งนะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันนะครับ ซึ่งจะเริ่มที่งวดนี้นะครับงวดที่หกศูนย์สามนะล่างออกเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็มาลองคำนวณเทียบดูครับในงวดแรกเนาะซึ่งหลักสิบล่างทำได้เจ็ดศูนย์หน่วยล่างทำได้แปดกับสามจริงไหมมาดูครับเริ่มที่สูตรแรกเป็นสูตรหาหลักสิบล่างนะครับจะใช้ทำเป็นหลักแสน หรือหลักหน่วย อ่าบริสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บริหกคงที่อีกครั้งนะอ่านำสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ดบวกหกคงที่ยี่สิบเจ็ดเนาะทำได้เลขเจ็ดตัวแรกทีนี้บวกเพิ่มไปสามแต้มครับเป็นศูนย์อ่านี่คือหลักสิบล่างที่ทำได้เด่นเจ็ดกับศูนย์ต่อมาครับสูตรที่สองเป็นสูตรหาหลักหน่วย เป็นสูตรเด่นหน่วยล่างเนาะจะเป็นแบบสองตัว อ่ะวิธีการคำนวณครับสูตรที่สองนะจะใช้ทำเป็นหลัก พันบวกหลักร้อยสองบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกสามคงที่อีกครั้งนะครับนำสามบวกสองเป็น ห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกสามคงที่สิบแปดเนาะได้แปดตัวแรกทีนี้บวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นสาม แล้วก็จับประกบครับทั้งสองสูตรที่เดินดีเนาะจะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดสามนะจะได้ศูนย์แปดและชุดศูนย์สาม นะครับเราก็มาดูครับถ้าจะเจ็ดเก้านะออกเจ็ดแปดครับเลขออกเจ็ดแปดเนาะถ้าจะเจ็ดเก้านะครับ ก็เข้าที่ชุดนี้เนาะที่ได้เจ็ดแปดก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆ นะครับ นะก็ถือเป็นงวดแรกเนาะ ต่อมาครับสถิติในงวดที่สองนะครับทำได้เก้าสิบครับในสี่ชุดนี้เนาะก็จะมีชุดที่ได้เก้าสิบครับแล้วก็มาลองคำนวณเทียบดูครับทำได้แบบนี้จริงไหมนะครับ อ่ะเราก็มาต่อกันที่สูตรหาหลักสิบล่างครับในงวดที่สองนะหลักสิบล่าง เด่นหกกับเก้านะครับเด่นหกกับเก้าเนาะ เราก็มาดูครับวิธีคิดครับสูตรที่หนึ่งเนาะใช้ทำเป็นหลักแสนวิหลัก หน่วยบนนะบริสิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่อีกครั้งเนาะทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับซึ่งในงวดที่สองนะครับหลักสิบล่างทำได้หกกับเก้า นะครับ นำเก้าบวกหกครับสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดยี่สิบสองบวกแปด สามสิบบวกหกคงที่สามหกเนาะฉะนั้นในงวดที่สองนะหลักสิบล่างที่ทำได้ตัวได้คือหกบวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นเก้าครับซึ่งมันได้แบบนี้เนาะเห็นไหมครับ หก เก้า นะครับมาที่หลักสิบต่อมาครับ เลขเด่นหน่วยล่างนะในงวดที่สองทำได้ห้ากับศูนย์นะครับเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับทำได้ห้ากับศูนย์จริงไหมนะครับ วิธีคิดสูตรที่สองใช้ทำหลักพันนะบนหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งครับสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่อีกครั้งนะครับนำเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสองบวกสามบวกยี่สิบห้าเนาะฉะนั้น ได้ตัวได้คือห้าครับบวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นศูนย์นะครับซึ่งก็จับประกบกันเลยครับทั้งสองสูตรเนาะทำได้หกห้า หกศูนย์ เก้าห้าและคู่ชุดที่สี่จะเป็นเก้าศูนย์นะครับ เลขที่ออกจะเจ็ดแปดออกเก้าศูนย์นะออกเก้าศูนย์ ก็เข้าที่ชุดนี้นะครับก็ถูกเป็นสองงวดติดครับมาเก้าศูนย์ตรงๆนะครับ ต่อมาครับใน งวดที่สามนะครับที่ผ่านมา สถิติสูตรนี้นะก็ยังมีมาอยู่นะหนึ่งชุดนะครับในสี่ชุดนี้ก็จะมีมาหนึ่งชุดแบบตรงเนาะอันนี้ปักหลักนะสิบหน่วยล่างนะครับ ก็ทำได้สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ เก้าและเจ็ด เก้านะครับชุดที่เข้าจะเป็นชุดเจ็ด เก้าเนาะอันนี้คือ สถิติที่ผมนำมานะครับ ย้อนหลังให้ดูกันนะครับในสามงวดแรกนะซึ่งสูตรก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆ จริงไหมมาดูครับ ในงวดที่สามนะครับ ก็นำผล ที่ออกจากหก สอง หกนำมาตั้งคำนวณดูครับ ในงวดที่สามนะครับหลักสิบล่างนะทำได้ สี่กับเจ็ดนะครับทำได้สี่กับเจ็ดใช้ตำหลักแสนบนหลักหน่วย บริสิบล่างหน่วยล่างบริหกคงที่อีกครั้งเนาะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด บวกหกคงที่ยี่สิบสี่บวกเพิ่มเป็นสามแต้มเป็นเจ็ดนี่คือหลักสิบล่างที่ได้สี่กับเจ็ดต่อมาครับหลักหน่วยล่างเนาะ วิธีคิดครับใช้ตำหลักพันบนหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งสิบสอง บวกเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่นะได้สี่เก้าครับเราก็จับประกบครับทั้งสองสูตรนะเป็นสูตรเดิมดีนะครับ ซึ่งจะได้แบบนี้สี่ สี่ สี่ เก้า เจ็ด สี่และคู่ชุดเจ็ด เก้าเนาะ เลขล่างในงวดที่สามออกเจ็ด เก้าครับก็เข้าที่ชุดนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่ครับที่ผมจะมาแบ่งปันไว้ชมกันเนาะสำหรับสูตรเด่นล่างนะที่สี่ชุดนะครับ ส่วนท่านที่สนใจเนาะเรามาดูกันครับหลักสิบหน่วยล่างนะครับความน่าจะเป็นนะครับ คู่ชุดสองตัวล่างนะครับในงวดนี้นะ เริ่มมาที่สูตรหาหลักสิบนะสิบล่างงวดนี้เนาะเรามาดูกันครับจะเป็นแบบสองตัวเนาะจะใช้ตำหลักแสนบนหลัก หน่วยบนไว้สิบล่างหน่วยล่างแล้วก็ด้วยหกคงที่ครับอ่าเราก็มาลองคำนวณกันครับนำเก้าบวกแปดสิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกเจ็ดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสามบวกหกคงที่สามสิบเก้าเนาะบวกเพิ่มไปสามเต็มเป็นสองอันนี้คือหลักสิบล่าง ที่ทำได้ในงวดนี้เด่นเก้ากับสองต่อมาครับหลักหน่วยล่างนะ วิธีการคำนวณนะครับสูตรหาหลักหน่วยใช้ตำหลักพัน หลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่อีกครั้งเนาะ นำสามบวกศูนย์บวกแปดนะครับสิบเอ็ดบวกเจ็ด สิบแปด บวกสามคงที่ ยี่สิบเอ็ดได้ตัวได้คือหนึ่งครับทีนี้บวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นหก นะครับงวดใหม่ครับผลคำนวณที่ได้เนาะหลักสิบหน่วยล่างซึ่งมันได้คู่ชุดที่เก้า หนึ่ง นะเก้า หก สอง หนึ่งและคู่ชุดสอง หกนะครับก็จะมีวิสี่ชุดเนาะ ก็คาดว่าน่าจะมีมาล่างในงวดนี้นะครับนี่คือแนวทางนะก็มาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกเนาะ นะสูตรเลขล่างนะครับสี่ชุดที่น่าลุ้นนะครับ อ่าซึ่งในสี่ชุดนี้เนาะ อ่าผมจะคัดออกมาให้นะ ที่น่าลุ้นนะในงวดนี้ ก็จะเป็นชุด สอง หนึ่งนะสอง หนึ่ง และชุด เก้า หนึ่งนะครับ อ่ะจะประมาณนี้ นะครับ นี่คือแนวทางนะครับนี่ชุดสองตัวล่าง อ่ะคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนี่คือแนวทางเนาะชุดสองตัวล่างแบบตรงอันนี้คือปักหลักนะครับสิบหน่วยล่างเนาะที่น่าสนใจก็จะเป็นสองชุดนี้ครับ สอง หนึ่งกับเก้า หนึ่งนะครับ วันนี้ครับหลักหน่วยล่างเนาะที่ชนกันไหลสุดเป็นเลขหนึ่งเนาะ อ่ะจะประมาณนี้นะครับถ้าถูกใจก็แคปไว้นะครับ อ่ะซึ่งสูตรนี้เนาะผมก็มาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตรก็แคปไว้ครับ ถ้าเกิดเข้าเราก็สามารถที่นำไปคำนวณต่อได้เนาะ อาจจะประมาณนี้นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ